สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันดี มื้อนี้สิได้มาเป็นเน็ตไอดอลนะคะ เน็ตไอดอลคือหยังติ กะ กะเน็ตไอดอลนะ <laughs> ในการสร้างบารมีนะคะ <laughs> นี่เดี๋ยวโพยเดี๋ยวสิไปเตรียมทองก็เด้อว่า สิเว้าลักษณะแบบใดจั่งซี้นะอัดเดี๋ยวเดี๋ยวสิอั่นถ่ายแบบเป็นช็อตสั้นๆมาให้เนาะแบบ ว่าเฮ็ดจั่งใดอิหยังกันจั่งซี้นะเบื้องหลังเนาะเพราะว่าเบื้องหน้าเราเพราะว่าเราอัดสดกับเขาจั่งซี้นะเราก็บ่สามารถถ่ายทำวิดีโอได้โอเค see you see you ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะ สวัสดีค่ะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ มากับพี่ธัญญานะคะวันนี้
แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าพี่ทีมบอกหรือยังว่าถ้าเกิดถ้าจะพูดถึง
ช่องธัญญาไดอารี่ไลฟ์ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมา
ถ้าจะพูดถึงหลวงพ่อนะครับห้ามใช้คำว่าพระเดชพระคุณนะครับ
เราจะมา เขาเรียกอะไรเป็นตัวแทน zoomidol เนาะในการสร้างความดีอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ครับได้หมดเลยครับก็คือหลวงพ่อหรือว่าหลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อทัตตชโยคุณครูไม่เล็กคุณครูไม่ใหญ่หลวงพ่อน้ำสองได้หมดเลยครับแต่ว่าห้ามใช้คำว่าพระเดชพระคุณ
นะคะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราเดี๋ยวมาถ่ายทำเบื้องหลังให้ดูเนาะเดี๋ยวจะดู เออ ต้องไปดูช่องจริงเขาเนาะว่า
ครับ
เราพูดอะไรกัน
นะคะยังไงยังไงฝาก
ครับเดี๋ยวรอพิธีกรสักครู่นะครับ
ฝากตามไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ Pla Denmark แล้วก็พี่ย่าธัญญาไดอารี่ไลฟ์ด้วยนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หลวงพี่เหมือน
ตอนนี้เราเตรียมตัวเป็น
อ้าวต้องพูดด้วยใช่ไหมเนี่ย
อิหยังก่อน
ซูมไอดอล
ซูมไอดอล
ซูมไอดอลค่ะ
ซูมไอดอลก็คุยคอย จะไปไหมเนี่ย รอดไหม
ไม่เขาจะเล่น
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
เน็ตไอดอลของ
โอ
ลื่นไป
เขาไง
เคค่ะ นั่นแหละก็ เดี๋ยวอันนี้คือเบื้องหลังเนาะการถ่ายทำเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยมาดูเวลาเสร็จแล้วนะคะว่า
เดี๋ยว
อ่า
จะเป็นยังไงค่อยๆชมกันค่ะ
มาดู อืม อันนี้คือคนแรกนะคะ
อ่า
รอติดตามชมนะคะ
โอเค ติดตามชมค่ะ
คนแรกคือพระนัชกรนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ให้น้องด้วยนะคะ
คนที่สองคือใครเอ่ย
กดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
อ่า
นะคะ
ติดตามด้วยนะคะเธอต้องไปฝึกพูดไว้นะ
อ่าเอา
จ้าแม่ นี่ตอนนี้เรากำลัง
อุ๊ยสวย
เรากำลังเตรียมตัว เป็นเน็ตไอดอลนะคะ เน็ตไอดอลคืออะไรหรอเออ
ซูมไอดอล
zoomidol เราคือเน็ตไอดอล
ไอดอลของการทำความดี การสร้างความดี
นี่นี่อยู่นี่นะคะ
การทำในสิ่งที่ดีงาม
โอเค
เป็นมาเป็นอาสาสมัครดูแลคอยให้ให้คำแนะนำนั่นนี่โน่น
อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราอันนี้คือเบื้องหลังการถ่ายทำของเรานะคะ
ป้าป้าค่ะ
ตามก่อนด้วยพนิกร
พนัชกร
โอ้พนัชกร
ตาม โอ้ยเรียกชื่อเขา
เอาใหม่นะคะ ขอต้อนรับคุณพนัชกร วีมาร์ควาดผู้ช่วยให้บริการด้านสาธารณสุขกับผู้สูงวัย และผู้มีบุญจากวัดพระธรรมกายกอโซลุสโกประเทศเดนมาร์ก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่แอนนะคะ แล้วก็สวัสดีสมาชิกทุกๆสมาชิกซูมช่วยงานเขาแต่เขากลับเลื่อนงานของเขา เพื่อที่จะให้เราได้วัดไอ้ได้มาทำบุญที่วัด และเราก็
กับวัฒนธรรมชาวพุทธบ้างไหมคะ
ค่ะมาแล้วลูกสาวก็เป็นคนถือปาน อัญเชิญออกมา
ของเขาเป็นพิธี
จะเอาจะตั้งจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ๊ะพุงเราไม่ออกอ่ะ ไม่เห็นพุงหรอกนะ เห็นพุงไหมอ้ำ
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
โอ้
โอ้พี่ไม่ชอบได้ยินเสียงไง
สักครู่สัมภาษณ์แล้วเนาะ
ค่ะ
โอเค
ลืมลืมบทของตัวเองหมดแล้ว
ก็ เออไม่เอา <laughs> ฟังคนอื่นเขาลืมเลย
<laughs> ฟังเพลิน
<laughs> ค่ะ ก็เอ่อพอน้องแอนแนะนำตัวนะคะ แนะนำคุณลำดวนอานามสกุลอ่านว่าอะไรคะ
ลำดวนพุกเกาะค่ะพุกกอดพุกกอด พุกกอด
โอเคค่ะ
ฮะ
โอเค <coughs> พร้อมค่ะ <coughs> เออเมื่อกี้ก็ขยับแล้วนะมันไม่ไป โอเค อืม
เดี๋ยวก่อนก็ได้ยังก็ยังไม่ได้เข้าไตเติ้ลเลย ตัดกันเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่ ดี เอ็ม จี The Mark Media on Zoom นะคะ ในช่วงนี้เรามาพบกันในช่วงของ Zoom Idol นะคะ พบกันที่เราจะได้มาฟังเรื่องราวดีๆนะคะ ของไอดอลที่มาจากหลากหลายวงการอาชีพเลยค่ะ สามารถที่จะมาติดตามรับชมรายการแบบนี้ได้นะคะ ผ่านทางห้อง Zoom ค่ะ ที่ลิงก์ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช ดี เอ็ม แซด นะคะ ส่งหัวใจทักทายนะคะ สมาชิก Zoom ที่เข้ามารับฟังเรียบร้อย เราก็สามารถที่จะมาทักแชทพูดคุยกันผ่านที่หน้าจอได้เลยนะคะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็มารับฟังเรื่องราวดีๆกันค่ะ ซึ่งรายการ Zoom Idol นะคะ ก็เป็นรายการที่จะทำให้ทุกท่านนั้นได้มาฟังเรื่องราวของ Idol นะคะ ที่มาจากหลากหลายวงการอาชีพเลยค่ะ มาพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ในการดำเนินชีวิต โดยนำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ที่ปรับใช้แล้วชีวิตมีความสุข แล้วก็ประสบกับความสำเร็จ มาแบ่งปันพูดคุยให้เราได้ฟังกันด้วยนะคะ ซึ่ง Zoom Idol ของเราในวันนี้ค่ะ ก็เป็นลูกหลานหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ที่ได้มีโอกาสมาศึกษาพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย รวมถึงคำสอนของมหาปูชนียาจารย์ จนทำให้ชีวิตนั้นมีเส้นทางในการดำเนินชีวิตของตนเอง ครอบครัวก็ถูกต้องแล้วก็ดีงามนะคะ วันนี้ค่ะก็พร้อมแล้วที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับสมาชิกซูมได้รับทราบกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับคุณลำดวนพุกกอดหรือว่าคุณปาค่ะ ดูแลคนชราและกำลังเรียนผู้ช่วยพยาบาล และผู้มีบุญจากวัดพระธรรมกายคอนซัวลุสโกประเทศ Denmark สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพิธีกรและสวัสดีสมาชิกซูมทั่วโลกค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตเรียกพี่ปานะคะที่จะได้มีโอกาสพูดคุยสัมภาษณ์กันนะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ที่ Denmark บรรยากาศหรือว่าบรรยากาศทั้งในประเทศแล้วก็บรรยากาศในการสั่งสมบุญนะคะ
ค่ะก็ตอนนี้เอ่อประเทศ Denmark ก็เอ่อ เป็นโควิดกันปกติแล้วค่ะ <laughs> ที่ไม่เออเพราะว่าเขาเปิดประเทศกันแล้วค่ะตอนเนี้ยก็
อืม
เออเขาเรียกว่าอะไรบรรยากาศก็เริ่มอากาศดีอากาศก็
อืม
แดดมีแดดค่ะอบอุ่นค่ะ
อืมนะคะก็คือสถานการณ์โควิดเนี่ยก็เรียกได้ว่าเอาอยู่แล้วนะคะก็คือใช้ชีวิตร่วมกับเอ่อโควิด สิบเก้า ได้แล้วนะคะแล้วก็บรรยากาศการสั่งสมบุญก็
ค่ะ
alert เบิกบานอย่างที่คุณปาอยู่ตรงนี้ก็คือที่วัดพระธรรมกายคอโซลุสโกใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมตรงนี้ในส่วนที่พี่ปานั่งอยู่นี่ห้องอะไรคะ
เออค่ะ อันนี้คือห้องหลวงปู่ค่ะห้องหลวงปู่สดจันทสโรค่ะ
อืม
ใช้ใช้สำหรับเอ่อเผยแผ่วิชาธรรมกาย
อืม
เอ่อสำหรับนั่งสมาธิที่ว่าแค่สิบคนอะไรเงี้ยค่ะ แค่สิบยี่สิบได้ค่ะ
อืมก็คือ โอ้คือจะบอกว่าบรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะก็เลยสอบถามเพราะว่ายังไม่ได้มีโอกาสเนาะเดินทางไปที่วัดพระธรรมกายคอโซลุสโกเผื่อสมาชิกซูมเห็นก็จะได้อ๋อพอทราบบรรยากาศของห้องนะคะทีนี้ค่ะอยากที่จะให้เอ่อสมาชิกซูมได้รู้จักกับพี่ปลานะคะที่ทำหน้าที่อยู่ที่นั่นนะคะตัวตนค่ะก่อนที่พี่ปลาจะได้มีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายอัธยาศัยหรือว่าความสุขในชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะเมื่อเมื่อก่อนอ่าเมื่อก่อนที่ทำงานที่อยุธยานะคะก็ เออ ก็ ผ่านวัดทุกวันเอ่อไปเอ่อผ่านผ่านวัดไปที่เอ่อฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอะค่ะไม่รู้จักวัดพระวัดพระธรรมกายค่ะแล้วก็พอได้มาที่ประเทศ
อืม
Denmark ก็ ถึงได้รู้จักวัดวัดพระธรรมกายค่ะ ก็เพื่อนแนะนำให้
อืม
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเรามาเราไม่มีใครเนาะเราก็เหมือนอยากทำบุญอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนเขาก็เอ่อมีเพื่อนคนหนึ่งเขาแนะนำให้สร้างองค์พระ ไม่เขาเขาพูดบุญเรื่องสร้างองค์พระอะไรเงี้ยเราก็เอ๊ะเราอยากทำองค์พระอะไรเงี้ยแต่เราไม่มีตังค์เลยอะไรเงี้ยแต่เราคือภาวนาไว้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะเราก็ถึงได้ไปเจอวัดพระธรรมกาย
อืม
ที่ที่ฝั่งยูแลนด์นะคะ ไม่ใช่ตรงนี้อะค่ะ
อืม ค่ะทีนี้ต้องถามพี่ปาก่อนนะว่าแล้วตอนที่ระหว่างก่อนที่จะมาเจอวัดเนี่ยนะคะอยู่ที่เมืองไทยได้ซึมซับวัฒนธรรมชาวพุทธหรือว่าพื้นฐานของความเป็นชาวพุทธของพี่ปาประมาณไหนบ้างคะ
เออก็เป็นเป็นเอ่อเป็นเป็นชาวพุทธ เอ่อตามพระพุทธศาสนาตามที่ว่าว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพ่อแม่พาไปอะไรเงี้ยเราก็รู้แค่แค่นั้นเราไม่ได้รู้ลึกถึงว่าเราเกิดมาทำไมแล้วตายเราไปไหนอะไรเงี้ยไม่รู้เป้าหมายชีวิต ของของเราอะค่ะไม่รู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนานะคะ
อืม
ค่ะ
อืมแต่ก็คือก็คือเกิดมาใช้ชีวิตก็คือได้มีโอกาสเข้าวัดบ้างแล้วก็ก็ต้องทำงานเนาะก็พูดง่ายๆว่าชีวิตทั่วๆไปเลยความสุขในตอนนั้นเป็นยังไงคะความสุขในชีวิตตอนที่ก่อนที่จะได้มีโอกาสมามารู้จักกับวัดอะค่ะ
ค่ะ มันเป็นความสุขแบบชาวโลกนะคะ ความสุขแบบเราไปเที่ยวเช้ากินเช้าเที่ยวกลางวันเออเย็นกลับบ้านอะไรเงี้ยค่ะทำงานเช้ากลับบ้านทำงานกลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะแค่เนี้ย เออก็เป็นความสุขแบบโลกโลกนะคะ
อืมก็คือความสุขทั่วไปเนาะที่ก็อาจจะสุขบ้างทุกข์บ้างแล้วแต่บางวันที่เราจะได้เจอกับปัญหาหรือว่าบางทีไม่เจอปัญหาก็จะมีเรื่องราวดีๆอะไรอย่างนี้ก็ปนๆกันไปทีนี้พอได้มีโอกาสมาที่
ค่ะ ค่ะ
denmark แล้วมีคนรู้จักแนะนำให้รู้จักกับวัดแล้วตั้งใจที่จะทำบุญก็คือการสร้างองค์พระ
ค่ะ
ทำไมตอนนั้นที่ไป denmark แล้วรู้สึกว่าขวนขวายอยากที่จะมาวัดทำบุญทั้งๆที่อยู่เมืองไทยเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะไปทำบุญทำผ่านวัดทุกวันยังไม่เคยเข้าวัดเลยเนี่ยนะคะอ่าทำไมไป
ค่ะ
denmark ถึงอยากเข้าวัดอะคะ
ก็พอเหมือนเราเหมือนเราอยากมีที่พึ่งอะค่ะเรามาอยู่ตัวคนเดียวที่ที่เมืองนอกเนาะแล้วเราก็เอ่ออยากทำบุญอย่างเงี้ยเอ่อแฟนก็เลยบอกว่างั้นงั้นเดี๋ยวพาไปโคเปนโคเปนเฮเกนโคเปนเฮเกนก็จะมีวัดเอ่อพุทธเหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วพอดีเรามาเจอเอ่อ เพื่อนนะคะที่เขาแนะนำให้ให้ที่เขาบอกเล่าเรื่ององค์พระนะคะก็เลยได้มา
อืม
แล้วพอพอได้มาแล้วเราก็ เออ เออ ได้เห็นวัดอะไรเงี้ยค่ะ เอ่อพอเราได้มาเห็นวัดเนาะเราก็ไม่เห็นวัดมาธุดงค์ปีใหม่อะค่ะ
ค่ะ
ก็ เออเราก็ชอบในหมู่คณะเนาะ
ให้มันแบบมันอยู่ในระดับสายตาอยู่แล้ว
สวัสดีค่
มันก็จะแบบ
สวัสดีค่
ะ
ไม่ไม่ไม่
ะ
ช่องธัญญาไดอารี่ไลฟ์นะคะแล้วก็
มีค่าอยู่แล้ว อย่างนี้โอเคไหมมองกล้องเหมือนมองจอ
ช่อง
แม่ Pla Denmark ค่
กล้องมันไปกล้อง
แม่ Pla Denmark นะคะทุกคน
ะ
แต่นะถ้าอันนี้โยมโยมมองจอ
วันนี้เราสองคน มารับบุญ
แต่ถ้ามองกล้อง
มองกล้อง
ในการทำความดีก็คือ zoomidol นะคะ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวมองจอเรื่อยๆ
ยังไงฝากเพื่อนๆนะคะ เข้ามาให้กำลังใจเราด้วยนะคะ แล้วก็
มองจอเรื่อยๆปรับจอให้มัน
อยากจะแบ่งปันความดีอยากจะแบ่งปันความสิ่งที่ดีงามที่เราได้ศึกษามา
กล้อง
ในพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายนะคะ ที่มีหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายอาจารย์
ถ้ามองจอ ถ้าเพราะว่าเวลาเราจะมองพิธีกรคุยที่จอ
เป็นมหาปู
มันจะเผลอ
ชนียาจารย์และและครูบาอาจารย์ของเรา
โดยโดยปกติเรามันจะเผลอ
วันนี้เราก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่น้องทุกคนทั่วโลกได้
แต่เรามองจออยู่
คือมองมองช่องของจอ
รู้ถึงชีวิตประจำวันของเรานะคะ
อ๋อช่องจะมองช่องนี้ก่อน
ยังไงฝากตามไลค์ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจทั้งสองช่องเลยนะคะ ทั้งสองบ้านเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
มีไลน์เม้นไว้ด้านล่างนะคะ description ข้างล่างแล้วเดี๋ยวพวกพี่กลับไปค่ะ